สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูมีนจะพาหนูมาทำใบงานหน้าที่สิบนะคะ ใบงานหน้าที่สิบหนูเปิดมาเลยลูก เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกส่วนประกอบของคำกันนะคะ คำสั่งนะคะ จออกงอจง แอยอกอแยก สวนสวนไม่เอกส่วน ปรอะประ กอบกอบ ของอของ คอำคำ ตอตอไม่เอกต่อ สระไอไม้มะลายปอไอไป นออีนีไม่โทนี้ จงแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ ช่องที่หนึ่งคือพยัญชนะต้นนะคะลูก ช่องที่สองคือสระเห็นไหมสรอะสระ ช่องที่สามคือตัวสะกดนะคะ และช่องสุดท้ายคือวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาใช่ไหมคะ มาค่ะลูก ข้อที่หนึ่งอ่านว่า หออิวอหิวไม้โทหิ้ว หออิวอหิวไม้โทหิ้ว ช่องแรกให้หนูใส่พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นของคำว่าหิ้วคืออะไรคะ เก่งมากเลยคือหอหีบนั่นเองเขียนลงไปเลยลูกหอหีบ ต่อไป ช่องที่สองคือสระนะคะ สระอะไรคะ เก่งมากเลยสระอิอ่ะขีด แล้วก็เขียนสระอิบนเส้น เขียนสวยๆนะลูกทำไมของมีเขียนไม่สวยลูก ต่อไปช่องที่สามนะคะ ให้เขียนตัวสะกด ตัวสะกดในที่นี้ก็คือวอแหวน เขียนเลยวอแหวน ตามด้วยช่องสุดท้ายคือวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ในที่นี้คือไม้โทนะคะไม้โทจะต้องอยู่บนเส้นใช่ไหมลูก ขีดตรงกลางแล้วก็เขียนไม้โทข้างบน เสร็จแล้วนะคะ หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้ว โอเค ต่อไปข้อสอง ข้อสองอ่านว่า บอ อานอบาน ไม้โทบ้าน บอ อานอบาน ไม้โทบ้าน อ่ะเรามาแยกส่วนประกอบกันลูก ช่องแรกพยัญชนะต้นคือบอใบไม้ ช่องที่สองคือสระ สระก็คือสระอา ใช่ไหมคะ สระอา ช่องที่สามคือตัวสะกด ตัวสะกดของบ้านคือนอหนู นอหนูนะคะ ต่อไปวรรณยุกต์ช่องสุดท้ายนั่นก็คือไม้โท ไม้โทลูก เสร็จแล้วนะคะ บออานอบาน ไม้โทบ้าน เก่งมากเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก ต่อไปข้อที่สามอ่านว่า โอหอนอโหน โอหอนอโหน พยัญชนะต้นนะคะ ช่องแรกพยัญชนะต้นก็คือตัว หอหีบ แล้วก็สระก็คือสระโอ ต่อไปช่องที่สามคือตัวสะกดคือนอหนูลูก วรรณยุกต์มีไหม ไม่มี ไม่ต้องใส่นะคะคำตอบก็คือหอ โอ นอ โหน เวลาหนูอ่านหนูต้องอ่านว่าหอโอนอโหนนะคะ แต่เวลาเขียนหนูต้องเขียนโอหอนอโหน ต้องเอาสระโอไว้ข้างหน้านะคะลูก ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่อ่านว่าสอเอียงอเสียง สอเอียงอเสียง พยัญชนะต้นนะลูกช่องแรกก็คือ สอเสือสอเสือ ต่อไปช่องที่สองคือสระ มี เอ อี ยอ ก็คือสระอะไรคะ สระเอียเก่งมาก เอ อี ยอ ส่วนตัวสะกดก็คือ งองู มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ คำตอบก็คือสอ เอีย งอ เสียง สอ เอีย งอ เสียง ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้าคำว่าแมวนะคะ แอมอวอแมว นะคะ เวลาเขียนหนูต้องเขียนแอไว้ข้างหน้าถูกไหม แอมอวอ แมว แต่เวลาหนูอ่านหนูต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อน นั่นก็คือมอ มอ แอวอแมวนะ เดี๋ยวเรามาแยกส่วนประกอบของคำก่อน พยัญชนะต้นคือมอม้า สระคือสระแอ สระแอสองแขนนะลูก ตามด้วยตัวสะกดก็คือวอแหวน มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี ลูก คำตอบในข้อนี้ก็คือมอ แอ วอ แมวไหนถ้าเวลาหนูอ่านหนูจะต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหก เวลาเขียนหนูต้องเขียนว่าสระไอไม้มลายดอไอไดไม้โทได้ใช่ไหมลูกอ่าต้องเขียนสระไอไม้มลายไว้ข้างหน้าแต่ว่าเวลาหนูอ่านหนูก็อ่าน พยัญชนะต้นก่อนนั่นคือดอดอไอไดไม้โทได้ เอามาเขียนกันเลยพยัญชนะต้นคือดอเด็ก สระคือสระไอไม้มลาย มีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีนะคะเว้นไปเลยช่องสุดท้ายคือวรรณยุกต์ค่ะวรรณยุกต์คือไม้โท เก่งมากเลย เขียนไม้โทไว้บนเส้นเลยนะคะ อ่ะคำตอบคือดอไอไดไม้โทได้นะคะ อ่ะเรามาดูนี่เลยข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดอ่านว่า ตออะดอตัดใช่ไหมลูกอ่าไม่ตอไม่หันอากาศแล้วนะต้องเป็นตออะดอตัด ต้องเป็นตออะดอตัดแล้วเพราะว่าไม้หันอากาศนี้ก็มาจากสระอะที่เขาบินขึ้นไปใช่ไหมลูก แปลงร่างและบินขึ้นไปอยู่ข้างบนตอเต่าเพราะว่ามีดอเด็กเข้ามาใช่ไหมคะอ่ะเรามาแยกส่วนประกอบกันเลย พยัญชนะต้นคือตอเต่าลูกตอ ต่อไปสระคือสระอะไรคะ สระไม้หันอากาศมีไหม ไม่มีอ่าอันนี้คือไม้หันอากาศนี่มาจากสระอะสองหัวนั่นเองอ่าเขียนเลยสระอะสองหัว ตามด้วยตัวสะกดนะคะช่องที่สามคือดอเด็ก มีวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทไม้ตีไม้จัตวาไหมลูกไม่มีไม่ต้องใส่นะคะช่องสุดท้าย ข้อนี้นะคะคำตอบคือตออะดอตัดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่แปดลูกอ่านว่าคออำคำไม้เอกค่ำ คออำคำไม้เอกค่ำ มาแยกส่วนประกอบกันนะคะ พยัญชนะต้นคือคอควาย คอ ต่อไปช่องที่สองคือสระลูกสระ ของคำว่าค่ำคือสระอำ สระอำ แล้วตัวสะกดมีไหมภาษาไทยที่อยู่ข้างหลังไม่มี และช่องสุดท้ายคือวรรณยุกต์ค่ะวรรณยุกต์มีใช่ไหมลูกคือไม้เอกนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะคำตอบคือคออำคำไม้เอกค่ำ คออำคำไม้เอกค่ำนะคะต่อไปข้อที่เก้าค่ะอ่านว่าสระไอไม้ม้วนจอไอใจหรืออ่านว่าจอไอใจไปเลยนะคะแต่ต้องมี สระไอไม้ม้วนอยู่ข้างหน้า เเรามาแยกส่วนประกอบกัน ช่องแรกคือพยัญชนะต้นนั่นก็คือจอจาน ตามด้วยสระคือสระไอไม้ม้วน มีตัวสะกดไหม ไม่มี วรรณยุกต์มีไหมลูก ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือจอจานบวกสระไอไม้ม้วน จอไอใจนะคะ ต่อไปข้อสิบลูกอ่านว่ามออีดอมีด มออีดอมีด คำว่ามีดนะคะ พยัญชนะต้นคือ มอม้า ต่อไปสระลูกสระคือสระอี ช่องที่สองคือสระนะ ช่องที่สามคือตัวสะกดนั่นก็คือดอเด็กลูก วรรณยุกต์มีไหม ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ มอ อี ดอมีด มอ อี ดอมีด เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆไม่ยากเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในใบงานหน้าถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะลูก